คำนิยม การเดินทางทางจิตจากหนังสือ อารียาเมตยาเล่มแรกของทิม ที่เดินทางไปยังโลกคู่ขนาน ที่ชื่อว่าดาวถึงรา ได้มอบความตื่นตาตื่นใจ ทั้งสร้างแรงปรารถนา ให้ความเป็นดาวถึงราอยู่บนโลก ที่เรากำลังพักพิงอยู่นี้ ทำให้สำนึกเราเปลี่ยนจากความอยากได้อยากมีอยากเป็น แบบเอาเข้าตัว มาเป็นการเอาออกแบ่งปัน ความรักที่ไร้เงื่อนไข ความเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง ด้วยการเริ่มต้นจากการรักตัวเอง รักสรรพสิ่ง และรักพระเจ้า จากระยะเวลาที่ฟูมฟัก และกล่อมเกลาจิตสำนึก จนยอมรับสู่การเป็นอารียาเมตยา นี่คือช่วงเวลาที่งดงาม ที่จะให้พวกเราได้พบกับหนังสือเล่มที่2 จักรพรรดิพันมือพันศีรษะ ทำไมถึงรู้ว่ามีความบังอาจจะใช้ชื่อนี้นะ ทีมกำลังจะพาเราร่วมเดินทางทางจิต ไปเชื่อมโยงกับอะไรหรือ และอะไรคือประโยชน์สูงสุดที่เราพึงจะได้จากหนังสือนี้ จักรพรรดิพันมือพันศีรษะ ต่างกับโพธิสัตว์พันมืออย่างไร เมื่อพูดถึงโพธิสัตว์พันมือ ทุกคนจะระลึกถึงภาพเจ้าแม่กวนอิมที่มีพันมือ ภาพสื่อถึงการเสียสละอย่างสูง ของท่านที่ทำงานเพียงลำพังผู้เดียว เพื่อช่วยคนนับไม่ถ้วนให้พ้นภัย ชวนคิดนะว่า ถ้ายุคที่มีโพธิสัตว์พันมือ มารวมกันเป็นจักรพรรดิพันคน โลกใบนี้จะสดใสงดงามขนาดไหน และถ้าเราจักรพรรดินั้น คือผู้ที่เคยมุ่งมั่น การปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ จนได้กลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้า บ้านนิพพานแล้วล่ะ คำถามคือ หากท่านคือจักรพรรดิที่พร้อมบรรลุกลับบ้านจักรวาล ท่านจะเสียสละมาเผชิญทุกข์ อีกอย่างน้อย 20 ภพชาติ เพื่อช่วยเหลือสรรพชีวิต ให้โลกยังศิวิไลต่อเนื่อง เพื่อรองรับยุคพระศรีอานไหม ถ้าตัดสินใจ 2. อะไรคือคุณสมบัติของความเป็นพุทธะของจักรพรรดิ 3. แล้วจักรพรรดิเหล่านี้ต้องมาทำภารกิจอะไรกันหรือ 4. ทำไมเขาต้องเสียสละความสุขนิรันดร์มากมายขนาดนั้น หนังสือนิยายตื่นรู้ อารียาเมตายาเล่มที่2 จักรพรรดิพันมือพันศีรษะนี้ มีทุกคำตอบให้กับทุกคำถาม จนแทบไม่เชื่อเลยว่าจะเป็นแค่นิยาย มันเหมือนจริง ลงมือทำได้จริง เห็นผลทันใจ เหตุเพราะถ้าท่านผู้อ่านค้นพบว่าแท้จริงท่านอาจคือหนึ่งในภารกิจจักรพรรดิพันมือพันศีรษะนี้ ท่านประจักษ์ว่าท่านเป็นจิตประเสริฐดังพุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ท่านสามารถแสดงออกอันประเสริฐเป็นธรรมโมธรรมชาติ แบบไม่ต้องพยายามแสดง จนส่งผลในการสร้างสรรค์ สิ่งประเสริฐเป็นสังโฆ สังฆาสังคมที่ทรงคุณค่า ให้โลกได้อย่างทรงพลัง ทรงคุณค่าและงดงามฉันเข้าใจฉันในตัวตนของฉัน จนฉันค่อยๆเติบโตเป็นความรัก สามารถออกจากหลายเงื่อนไขได้อย่างง่ายดาย เพราะหนังสือนิยายตื่นรู้เสมือนจริง หรือจริงนะ2เล่ม 1 อารยาเมตยา สู่การเป็นอารยาเมตยา 2 เล่มที่คุณกำลังอ่าน และสัมผัสอยู่ณขณะนี้ หากท่านรู้สึกว่าท่านมีภารกิจนี้ร่วมกัน ขอให้เราได้พบกันโดยพลันนะ ภาริวารี 20 9 2565 คำนิยม จักรพรรดิพันมือ มีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เป็นพระไตรปิฎกเล่มจริง ที่ถ่ายทอดจากจิตพุทธะสู่ผู้เขียน เนื้อหาในหนังสือได้บอกถึงวิธีการเข้าถึงองค์ความรู้ภายใน แบบลัดสั้นตรง เข้าสู่ปัญญาสากลจักรวาล ที่มีอยู่ภายในทุกคนอยู่แล้ว ตลอดเวลา ความรู้ไม่ใช่เกิดจากการอ่าน สื่อหรือจากคำบอกเล่าของผู้เขียน แต่เป็นการแนะนำให้ผู้อ่านพิสูจน์ สืบค้น ตั้งคำถามเพื่อรู้ด้วยตนเอง เห็นด้วยตนเอง เข้าใจด้วยตนเอง ลงมือทำด้วยตนเอง ซึ่งผู้เขียนตระหนักรู้ถึงการเป็นพุทธะ เพราะความรู้มิได้มาจากประสบการณ์ เหนือประสาทสัมผัสทั้งห้าเท่านั้น แต่มาจากปัญญาญาณที่มองไม่เห็นด้วยตา คอยชี้ทางเมื่อเราอยู่ในสภาวะความตระหนักรู้ที่สูงขึ้น พจนกร กุญจิราวสุธร